ตึมตึม
บัฟโกงเปลี่ยนสับของให้เพื่อนได้
<laughs> เย้
เลยอยากตายไปแล้ว ปาบ สับของ
โอ้
นี่
ติดขี้ไอ้เอ้ย ไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เลือกไป เอ่อมันเป็นการสุ่มอ่ะเอ่อน่าจะชื่อมั้ง
ออซิลเวอร์อะไรวะ ไม่
อ๋อเอ่อความสามารถเสริมไอ้พวกที่แบบให้เราเลือกเอ่อ skill อ่ะ จะเป็นระดับ silver มันจะอยู่ช่องเสริมพลังอ่ะไอ้พวกนั้นแหละ
เอามาทำที่อะไรไอ้ magnetic remover
ว้าวเล่นอะไรดีวะเนี่ย มันนึกออกนะว่าจะเล่นอะไรอ่ะ แต่แบบเอ๊ะ กูคิดใหม่คิดใหม่ทีทันไหม
หรือว่าจะเล่นคอมที่ไม่เคยเล่นดีวะ หรือว่ามันเสี่ยงเกิน
โหในแรงแม่งเสียงมากเลยนะเว้ย
คงเล่นเหมือนเดิมแหละเคิร์ติลบวก KDA
คือกะจะเอาให้ได้ใช่ไหมแบบสายรวยฮาสติล
เคิร์ติลนี่มันได้อะไรวะมันครบกีฬานี่แหละมันจะได้ของใช่ไหม
ถ้า ถ้าสติล ถ้าได้หัวใจจากการฆ่าศัตรูก็ถ้าหากแต้มที่เป็นกล่องครบอ่ะมันจะทำการแจกของให้ก็เป็นพวกเงินหรือไม่ก็เป็น item แต่ถ้าเล่นแบบพวก
อืม
big shop อย่างเงี้ยใช่ป่าวะ เออไม่ดิพวก 8-bit ถ้าเป็นพวก 8-bit มันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเล่นแต้มครบอ่ะมันจะได้เรื่องของเงินมาเพิ่มด้วย
อืมแต่แรกก็แพ้ไปก็ได้
กูยอมแม่งดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้แล้วแม่งเล่นเซตกันแบบโคตรแข็งเลย
เราแพ้ตอนนี้เพื่อจะเอาคืนตอนหลังเลย
เฮ้ยไอ้เขาพูดดีไว้เนี่ย
ยิ่งแพ้ยิ่งตังค์เยอะเลย เยอะกว่าได้
ก็เท่านึงอ่ะแต่ก็แลกเลือดไป
อืม เอาเฮียเกมพลิกชนะเฉย
<laughs> อ๋อโวยแพ้สามตาลวดไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรอยู่ที่ตั้ง
นี่แหละกูรออันนี้อยู่
ไอ้คอมนี้จะรุ่งหรือจะร่วง
อืม ไม่ได้แค่นี้ อ้าว
อ้าวว่าไง ไอ้เหี้ยตัดกันเองแล้ว ไม่เป็นไรกูเล่นสายโล่แล้วเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยแพ้อยู่ดีว่ะไอ้สัสตัวมันยิงไม่เร็วอ่ะ
มีคิ มีคิใหญ่อะ
ว่า กูแพ้สี่ตาติดเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเกม
อืม ใส่โยเนะแล้วกัน
ขออนุญาตส่องชาวบ้านชาวช่องอันนี้ True Damage อันนี้ Big Shop โอ้โห ทำไมแต่ละคอมแม่งดุกันจังวะแม่งแข็งๆทั้งนั้นเลย
ไม่ไม่ต้องอ่ะ
อันนี้เวท อันนี้มึงเล่นอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยโยเนสามดาวเฮียโคตรเวอร์แบบ เฮ้ยดวงทำ
ใช่เหรอไอคนแรกเหรอคนแรกหรือคนไหน
เอ่อคนที่ชื่อคุณต้นด้วยอีรอดปะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอย่าอด
ไวเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลึงรีบไปไหนอ่ะเอ้ย
เฮ้ยแต่ยาโอเข้าใจได้เพราะมันมันเร็ว
เออมันเร็วมันยัดของไม่มันยัดของฟูเว้ย ไปดูแม่งได้อ้าวกูชนะมันเหรอเนี่ย อ้าวเหี้ย เอาค่า เดี๋ยวเล่นอันนี้ดีกว่า 8-bit 8-bit สอง KDA เหี้ยจะรุ่งหรือจะร่วงวะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยเออติวดอกของแล้ว อ้าวได้ไปตัวแทน แม่งเอ้ย
เหมือนจะดีใช่ไหม
เฮ้ยไอเตสามดาวแล้ว อืม เจ้าเก่า
เจ้าเก่า โอ้โห ตึมตึม
บัฟโกงเปลี่ยนสับของให้เพื่อนได้
<laughs> เย้
<laughs> เลยยังตายไปแล้ว ปาบ สับของ
โอ้
นี่
ติดขี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย เออ
ขอไอเตอีกรอบหนึ่งเออไอเตสามดาวแล้ว
อ๋อ หูกูฝาดหรือเปล่า อะไรนะ
ไอเฮียนั้นยังอยากไอเฮียนั้นยังยาโอสามดาวเลยไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนั้นปลาดุกสามดาว เออยาโอสามดาวเฉยๆไอ้เฮียมันแค่หนึ่งเออมันนี่ก็เออมันก็เหมือนกันนี่หว่า ต่างกันเท่าไหร่
ไม่รู้กู Evelynn สามแล้วไอ้สัตว์
นี่กูเจอยาโอสามดาว
มันออกตีเร็วแต่มันบางไอ้เหี้ย อืม Evelynn อย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละแม่เอ้ย
หายแพ้ยาโอสามดาวอะแม่งโหดกว่า
อืม กูนึกว่าเกมนี้ไม่มีการเลนนะเว้ยการเลนแม่งเป็นยุค 8-bit เนี่ย นึกว่าไม่มีเอาจริงๆตั้งแต่เล่นมา นึกว่าตัวละครอื่น
ดวงไม่มี
เชี่ยเกมแกงกูไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาอะไรให้กูเนี่ย นิโคไว้ท้าย Evelynn อยู่หลัง
เฮ้ยลิเลียสามดาวแล้ว
เหี้ย ไหนขอไปเช็คดิ
เหลือข่ายอีกตัวเดียวจะสามดาวแล้ว
โห อืม สู้ชาวบ้านไม่ได้ก็ยัดตัวละคร โอเคบัฟครบแล้วแต่ก็ไม่ครบหรอก
รอยลิเลียสามดาวแล้ว
กูจะเล่น Evelynn แปลกๆหรือเปล่าวะ
อืม Evelynn แทงเหรอ
<laughs> โอ้นางไม่มี item ช่วยเลยอะ อะไรวะ Evelynn เพิ่มเลือดพอก็พอแล้วมั้ง เอาไปเลยเอาไปเลย
เตลโคตรโหดเลยไม่มีใครทำเฮียอะไรไหมได้
ใช่อะ อ๋อฮะ โห ในใจก็คิดหนัก เอาตัวนี้ดีป่าวะ เอามาแทนก่อนแล้ว ฮะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็ค แจ็คสามดาว ว้าว เหี้ยอะไรเนี่ย อ่าตึง โอเคจัดการ โอ้ยใคร โอ้ยแพ้ไม่มีของเล่นนะ ปาหลอกลืมใส่ของ
เฮ้ยเฮอร์ติวครบแน่ตานี้โอ้โหจบเฮียแม่งเอาไปแล้ว
หยิบอาลีเลย อยู่ดีๆก็กลายเป็น K D A เฉยเลยเชีย <laughs> ตอนแรกกะจะไม่เล่นไม่ K D A ทำไงได้วะแม่งชงมาขนาดเนี้ย
จบเลยเคนกู
ไปนิโคสามดาว นี่ไอเทม
กินไม่ออก
อาลีเป็นตัวเวท แต่ก็ไม่มีตัวอะไรที่มันมา buff เลย ไหน Evelynn ก็สามดาวแล้วกูยัดไอ้นี่เลย เมื่อโดนเมื่อโดนความความเสียหายเพิ่ม damage เฮ้ย <laughs> เฮ้ย Evelynn แรงขึ้น อืมอืม อืม อืม ตอนนี้กูอวย Evelynn เว้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ 8-bit กูแต้มอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอยู่ที่หก หกทับสิบอุ้ยก็เยอะอยู่
ไอ้เฮียโอนี่มาฟันเอดีกูหายหมดเลย เว้ย
<laughs> เฮ้ย Evelynn กูแทงแล้วหลังจากนี้โอ้แต่กูแพ้เวทอ่ะให้กูทำไงวะ โอ้
ไอ้ที่อยู่ที่บนบน top top มันร่วงมาแล้วตอนนี้
เออเขาเรียกว่าอยู่สุขได้ไม่นาน
เราเน้นเรื่อยๆ
เน้นอยู่เน้นอึดไว้ อดทนไว้ เอ้าเอลเอ้าเมื่อกี้ Evelynn bug เหรอ ไม่ใช่ หรือเอฟเฟกต์ใครวะ เออ Evelynn ลองของใหม่ ถุงมืออืมเมื่อเลือดน้อยเพิ่มพลังโจมตีอีก เออ ไม่รู้ Evelynn แรงขนาดไหน
ใส่ไม่ไหวเฮียไอ้ not no เนี่ยแม่ง
อะไรจะหนึ่งสี่หนึ่งสอง
สตรีมเมอร์ป่ะหนึ่งสี่หนึ่งสองเนี่ย
เออ โอ้ยกูกูเคยไปดูอยู่ไอ้เหี้ยติดตามอยู่มาเลยแกล้งเมีย
ดังในทางที่ไม่ค่อยดี
<laughs> อาจจะกลับด้านกันนิดนึง อันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะว่าเขานะ แต่แม่งก็มันก็คือความจริงไอ้เหี้ยที่กูเห็นอะ เห็นแล้วพูดตามความจริงเว้ย
นี่กูเจอแม่งแล้ว
อืมเจอใครวะเจอกูอะ
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
<laughs> เอ้ยประเด็นอะเพิ่งมาสังเกต อืม Evelynn เอาเลย ชื่อ Evelynn น่าจะเอาไว้ด้านหน้า
กูได้ กูได้จะชนะแม่งมั้ง
ใช่เหรอ
อืมชนะ
กูมาเพื่อ comeback ไอ้เหี้ย
แต่แพ้ไอ้เฮีย not not no อะ
รู้จักไหมเหี้ย Evelynn สายแท้งอะ วัวชิ้นไหนก็ได้อะ ใช่ ตัวตัวนี้ <laughs> มีอาลีแต่ก็ยังไม่ได้ใส่ ย้ายแนวนี่แล้ว การเล่น อามูมูไว้ด้านหลัง อามูมูยังไม่แข็งแกร่ง แล้วก็ อืม ไปกะเอามา การเล่นอาจจะเอามานิดหน่อย การเดียนเปลี่ยนเป็นตัวโซ่ได้นี่หว่า เออว่ะลองเปลี่ยนแนว เฮ้ยเดี๋ยวนะกูไปเอาบัฟอะไรมาวะเนี่ย ทำไมยิ่งยิ่ง ยิ่งอะไรเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งไอ้นี่ โอ้กาเลน อดทนไว้ กาเลน อย่าไปรอ ไอ้เหี้ย
อืม บิ๊กช็อตกับลาพิดไฟไหนโหดกว่ากันวะ
ฮะ บิ๊กช็อต บิ๊กช็อตปะวะ
เออบิ๊กช็อตน่าจะโหดกว่า
บิ๊กช็อตอ่ามันก็โหดกว่า ลาฟิไฟมันมันแค่ใช้ผมกูก็ไม่รู้ว่าว่ามันแรงขนาดไหนอะ ยังไม่เคยปั้นสุดเลย
อ้าวแล้วที่จริงเล่นตอนนั้นอ่ะก็ลาพิดไฟไม่ใช่
อืมลาปิไฟไม่ดิตอนนั้นกูเล่นบิ๊กช็อตปะวะน่าจะน่าจะใช่ บิ๊กช็อตมันได้พลังโจมตีเพิ่มไหม
อืม เจอกัน
อ้าวว่าไง ลืมเปลี่ยนอามูมูอีกแล้ว เอามูยืนน่ารักเชียวไอ้เหี้ย นิโก้โอ้
เจอกูส่งต่อของให้เพื่อน
ส่งเฮียอะไรส่งมินิฮาร์ให้เหรอ ไอ้เหี้ย
สับของได้ไงที่กูบอกเพื่อนตายเมื่อไหร่กูได้ของเพื่อนที่ตายอยู่ข้าง
ไอ้เหี้ย แกนลืมเปลี่ยนอามูมู เฮ้ยอามูมูอาจจะไม่ได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย ขอโทษนะอามูมู ไม่จำเป็นแล้ว
โหได้จินมันนี่โหดเลยนะ คงคงยากแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออดิ กินต้องหลังเกมไว้ยเฮีย
ลูเชียนก็โหดนะเว้ยลูเชียนน่าจะแต่จีนโหดกว่าเพราะจีนแม่งเสกไอ้นี่ไม่ได้ป้อมปืน
แล้วกูไปได้ค่าเอฟเฟกต์อันนั้นมาจากไหนวะ ไม่รู้ว่า เออ กูจะทำไงให้ตัวเองปั้นไปเก้าได้วะ ขายตัวละคร ตัวนี้ด้วยใครสะเก็บไว้ อันนี้ได้อะไรบ้างโอ้ยมีแต่ของแท้ง
มันก็เหลือแค่วัดกูกับมึงแล้วแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ย เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยเหรอ
เฮ้ยเลี้ยวสองดาวอะ สี่ดาวสองดาวนี่ทำได้ยาก
คาริกูจะเล่นเวทดีป่าวะ เออ
อากาลิ ไม่โหดอะ มันจะชึบมันตอนที่มันตีมันจะมันจะแรง ไม่ได้แรงตอนตี
อันนี้กูแบบเล่นเอาแบบจำทีนี้นิดทีละนิดเนาะว่าควรจะใส่ชิ้นไหนบ้างเดาๆไปกัน อาคาริไม่มีของให้อ่ะแซดจัด
อืม กูน่าจะที่หนึ่งว่ะ
เอออย่างน้อยกูหยิบเทสมาก็ถือว่าคุ้มอ่ะ ทีนี้ก็เลยจะปั้นตัวละครแล้วเนี่ย มีตัวไหนตัวเวทบ้างฮะมีตัวไหนตัวเวทบ้างไอ้สัตว์
เฮียสามดาวออกเหอะ ไม่ออกเฮีย ต้อยตาล
เฮ้ยอาคาริเธอจะต้องเป็นจอมเวทมนต์เนี่ยถือไม้กระทาแล้วก็ดาวกระจาย สื่อสูตรไกรมัว
เจอที่หนึ่ง
กูเจอที่สี่ ศึกตัดสินไว้ โอ้ฝั่งนู้นมันน่าจะพิ้วกว่ามั้งนะ เกมมึงเอาตัวอะไรมาสู้กูเนี่ย มึงเอาจุโอ้ยเฮ้ยอาคาริเกิดอาคาริเกิด
ชิบหายแพ้ ที่สองว่ะมึงก็น่าจะสาม ชิบหายแล้ว
เฮ้ยกูที่สองอะ โอ้ยเหี้ยเลือกยาก
อันนี้
กูกูกูหยิบมากูไม่รู้เหี้ยนั้นไอ้เหี้ย โอ้นี่แบบศึกตัดสินแล้วอ่ะ ตัดสินจัดจัด
สัตว์เอ้ยสามดาวมาเหอะ ไม่ไหวแล้ว เชี่ยดวงเชี่ยเลยเนี่ย
ใส่จอกเกาะให้แล้วกัน
หมดแล้ว หมดแล้ว
ใส่จอกเกาะแล้วก็ยัดเวทให้อาคาริ
อ้าว ฆ่ากันเองแล้วงั้น
ฆ่ากันเองก็แล้ว
ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยล่าสุดฆ่ากันเองแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลา ลาก่อน
ลาก่อนนะสหาย
เฮ้ยที่สามยังได้แรง เอื้อ
กูจะจดจำมึงไปเสมอเว้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันต้องไปเจอกันอย่างนี้วะ สามดาวละ
อะไรวะ Evelynn แทงเสือกชนะ เฮีย
มิติใหม่เลยด้วย ไอ้เหี้ยมิติใหม่เล่น Evelynn แทงกัน ไอ้เหี้ยโอ้โหเวทจ๋าเลยฝั่งนู้น มิติใหม่การเล่น Evelynn เนี่ย ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้ยกูแพ้เออ เฮีย